สวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านครับมาติดตามข่าวสารวอลเลย์บอลกันต่อมาดูดราม่าเรื่องนี้กันครับเวียดนามแซะชัชชุอรอัจฉราพรบอกว่าเป็นรอง 4T หลังเตรียมที่จะไปเล่นลีกตุรกี โดยเรื่องนี้ครับสื่อเวียดนามแซะแรง2นักวอลเลย์บอลหญิงทีมชาติไทยบุ๋มบิ๋มชัชชุอรโมกศรีกับเพียวอัจฉราพรนะครับซึ่งทานทิทานทุยหรือว่า 4T เนี่ยนะครับเขาได้มีโอกาสได้ไปเล่นลีกตุรกีซึ่งเป็น นักวอลเลย์บอลหญิงเวียดนามคนแรกเลยนะครับที่ได้ไปเล่นลีกทางโซนยุโรปนะโดยเมื่อวันที่ 12 เมษายน 67 ที่ผ่านมาหลังจากที่ทานทิทานทุยหรือว่า 4T กัปตันวอลเลย์บอลหญิงทีมชาติเวียดนามครับเตรียมย้ายไปเล่นลีกอาชีพประเทศตุรกีกับคูเซโบรูนะครับซึ่งเป็นทีมอันดับ 5 บนลีกสูงสุดวอลเลย์บอลตุรกีนะ ฤดูกาล 2023 ถึง 24 ครับซึ่งเซ็นสัญญากันถึง 10 เดือนเลยนะคุณผู้ชมเป็นเวลา 10 เดือนพร้อมนะครับช่วยเสริมความแข็งแกร่งให้กับทีมในฤดูกาล 2024 ถึง 25 นะครับซึ่งสร้างประวัติศาสตร์หน้าใหม่ของนักวอลเลย์บอลหญิงเวียดนามนะครับซึ่งเป็นคนแรกที่ได้ไปลุยลีกยุโรป อย่างไรก็ตามครับคุณผู้ชมเพจเวียดนามนะครับซึ่งเป็นเพจวอลเลย์บอลเวียดนามเนี่ย ได้ออกมาเขียนยกย่องทานทิทานทุยหรือว่า 4T พร้อมระบุว่าไปเล่นสโมสรที่แกร่งกว่าปุ๋มบิ๋มชัชชุอรโมกศรีแล้วก็เพียวอัจฉราพรคงยศว่าอย่างนั้นนะครับอย่างไรก็ตามนะครับในเรื่องนี้ทานทิทานทุยเนี่ยไม่ใช่นักวอลเลย์บอลหญิงอาเซียนคนแรกที่ได้ไปเล่นลีกชั้นนำของโลกอย่างประเทศตุรกีนะทางชัชชุอรกับทางอัจฉราพรเคยไปเล่นลีกสุดหินแห่งนี้มาแล้ว ซึ่ง ขณะเดียวกันชัชชุอรกับอัจฉราพร ต่างเล่นให้กับทางด้าน ซาลิเยนะครับ2ฤดูกาลก็คือฤดูกาล 2021 ถึง 22 แล้วก็ฤดูกาล 2022 ถึง 23 นะครับซาลิเยเนี่ยนะครับของ2ซุปเปอร์สตาร์ชาวไทยเนี่ย จบอันดับที่ 11 แล้วก็ 8 ตามลำดับอีกทางฤดูกาลล่าสุดเนี่ยนะครับซาริเยอยู่อันดับที่ 12 จากอันดับที่ 14 ซึ่งนะครับเขาก็มองว่าการอยู่หัวตารางของลีกตุรกีแสดงให้เห็นว่าคูเซโบรูนะครับเป็นสโมสรที่มีศักยภาพและความทะเยอทะยานค่อนข้างมากนี่เป็นสภาพแวดล้อมที่ยอดเยี่ยมอย่างแท้จริงสำหรับทานทิชันทุยหรือว่า 4T ในการเผชิญหน้ากับซุปเปอร์สตาร์ชั้นนำของโลกในการแข่งขันวอลเลย์บอลนะครับซึ่งเป็นลีกของตุรกีอันนี้ก็เป็นรายละเอียดครับคุณผู้ชม สรุปง่ายๆเลยครับคุณผู้ชมทางเพจเวียดนามเพจเนี่ยนะเขายกย่องทาง 4T นะครับบอกว่าได้ไปเล่นให้กับสโมสรที่ค่อนข้างที่จะมีอันดับที่อยู่หัวตารางนะครับส่วนทางด้านวอลเลย์บอลหญิงทีมชาติไทยอย่างชัชชุอรกับอัจฉราพรเนี่ยได้เล่นให้กับสโมสรที่ค่อนข้างอยู่ท้ายตารางนะครับแปลอย่างนี้เลยนะครับซึ่งก็เหมือนกับประมาณว่าเปรียบเทียบแต่เขาก็ไม่ได้เชิงแบบโดยตรงแต่ว่าเขาก็เปรียบเทียบให้ดูว่าในลักษณะที่แบบ เป็นการเป็นเล่นของสโมสรที่ตุรกีเนี่ยนะครับวอลเลย์บอลหญิงทีมชาติไทยนะครับไปเล่นให้สโมสรไหนนะครับแล้วก็จบอย่างไรนะครับส่วนทางด้านทางที่ทานทุยเนี่ยนะครับเขาจะได้มีโอกาสไปเนี่ยสโมสรเป็นอย่างไรประมาณนี้นะครับเป็นการเปรียบเทียบคุณผู้ชมซึ่งนะครับในส่วนของการแข่งขันของแต่ละสโมสรนะครับเป็นเรื่องปกตินะแพ้ชนะแล้วก็ในเรื่องของลำดับนะครับแต่ทั้งนี้เนี่ยนะครับก็ไม่ได้หมายความแล้วก็การันตีว่า ทางชัชชุอรหรือว่าทางอัจฉราพรไปเล่นแล้วไม่มีศักยภาพนะเพราะว่าการเล่นวอลเลย์บอลนะครับเล่นกันถึง6ตำแหน่งนะครับต่าง ตำแหน่งนะครับก็จะใช้นะครับนักวอลเลย์บอล แต่ละพื้นที่หรือว่าต่างชาติหรือว่าในชาตินะครับซึ่งก็จะมีฝีไม้ลายมือนะครับคนละด้านอยู่แล้วนะครับแล้วก็บางทีเนี่ยอยู่ที่โค้ชด้วยส่วนหนึ่งนะครับเรื่องนี้ฉะนั้นแล้วเนี่ยครับอันนี้ก็เป็นดราม่าคุณผู้ชมส่วนการคอมเมนต์ของแฟนลูกยางเวียดนามนะครับบางคนก็มองว่าก็เป็นโอกาสที่ดีนะครับเห็นด้วยนะครับบางคนก็อาจจะนะครับ ไม่ค่อยชอบเท่าไหร่ก็มีนะคุณผู้ชมซึ่งส่วนใหญ่เราก็จะเห็นด้วยเนื่องจากว่าแฟนลูกยางเวียดนามก็ต่างก็ชื่นชอบ 4T อยู่แล้วนะครับแล้วก็ในส่วนของการคอมเมนต์นะครับก็วิจารณ์กันไปต่างๆนานาคุณผู้ชมอันนี้ก็เป็น ในส่วนของดราม่าในเรื่องนี้นะครับและในลีกต่างประเทศก็คือลีกญี่ปุ่นนะครับทั้งเพียวอัจฉราพรแล้วก็บุ๋มบิ๋มชัชชุอรนะครับที่ได้ไปเล่นในฤดูกาลนี้นะครับทางด้านเพียวอัจฉราพรคงยศเนี่ยนะครับสังกัด NEC Red Rocket นะครับพาทีมคว้าแชมป์ได้เป็นที่สำเร็จนะครับในลีกญี่ปุ่นนะครับดิวิชั่น1นะคุณผู้ชมแล้วก็นอกจากนั้นเนี่ย ทางด้านเพียวอัจฉราพรยังพาทีมคว้าแชมป์วอลเลย์บอลถ้วยจักรพรรดิอีกด้วยครับส่วนทางด้านบุ๋มบิ๋มชัชชุอรโมกศรีนะครับซึ่งสังกัดทีมฮิเมจินะคุณผู้ชมก็สามารถคว้าแชมป์วอลเลย์บอลวีลีกดิวิชั่น2ญี่ปุ่นได้ด้วยคุณผู้ชมพร้อมทั้งสร้างสถิติคว้าแชมป์ลีกแบบไร้พ่าย19นัดติดต่อกันนะครับซึ่ง ในส่วนของบุ๋มบิ๋มชัชชุอรเนี่ยนะครับเป็นหัวเสาที่คว้า MVP แล้วก็ Best Blocker มาได้สำเร็จด้วยนะครับสุดยอดมากๆเลยนะครับในการเล่นลีกต่างประเทศของทั้งสองคนนะครับก็ถือได้ว่านะครับ หลังจากที่ เล่นลีกทางโซนยุโรปมาแล้วเนี่ยนะครับก็มาเล่นลีกในเอเชียนะครับอย่างทางโซนญี่ปุ่นเนี่ยนะครับก็ประสบผลสำเร็จนะคุณผู้ชมอันนี้ก็เป็นเรื่องราวของบุ๋มบิ๋มชัชชุอรกับทางด้านอัจฉราพรนะครับทั้งนี้นะครับชัชชุอรกับอัจฉราพรเนี่ยนะครับจะ ลุยเต็มที่ให้กับทีมชาติไทยแน่นอนก็คือการแข่งขันวอลเลย์บอลหญิงเนชั่นลีก 2024 หรือว่า VNL 2024 ที่จะถึงนี้นะครับแล้วก็รายการที่จะต้องทำการแข่งขันในปี 2024 ก็มาเป็นกำลังแรงเชียร์แรงใจให้กับวอลเลย์บอลหญิงทีมชาติไทยกันครับคุณผู้ชมทีนี้นะครับมีอีกเรื่องหนึ่งครับการประกาศรายชื่อของนักวอลเลย์บอลหญิงทีมชาติเวียดนามนะครับคุณผู้ชมในส่วนของทางด้านเหงียนที่บิ๊กเตรียนนะครับหรือว่าเรียกว่าตู้เย็นนะครับที่คนไทยเรียกกันเนี่ยนะครับซึ่งมีชื่อติดทีมชาตินะครับเป็น1ใน14รายชื่อของนักวอลเลย์บอลหญิงทีมชาติเวียดนามครับซึ่งติดรายชื่อแล้วเนี่ยนะครับหลายคนตั้งคำถามว่าแล้วตรวจเพศหรือยังนะครับแล้วได้ทำการตรวจเพศรู้จักหรือยังว่าเป็นอย่างไรอะไรบ้างนะครับเพราะว่ามันมีดราม่าในส่วนของรายละเอียดการตรวจเพศด้วยนะครับคุณผู้ชมโดยนะครับการกลับมาของเหงียนที่บิ๊กเตรียนเนี่ยนะครับบีหลังคนดังของเวียดนามที่ได้รับบาดเจ็บขณะฝึกซ้อมไม่สามารถลงแข่งขันวอลเลย์บอลสโมสรหญิงชิงแชมป์เอเชียปี 2023 ได้นะครับแล้วก็ซีเกมครั้งที่ 32 ก็ไม่สามารถที่จะลงแข่งได้รวมถึง AVC Challenge ครับ 2023 ก็ไม่สามารถที่จะทำการแข่งขันได้ด้วยนะครับแม้หายดีแล้วนะครับกลับมาทุบกระจายด้วยนะครับขึ้นแท่นเบอร์ 1 ลีกเวียดนามแต่ก็ปฏิเสธเล่นให้กับทีมชาติซึ่งลุยศึกวอลเลย์บอลหญิงสโมสรโลกด้วยนะด้วยปัญหาทางสภาพจิตใจจากคอมเมนต์ดราม่าในเรื่องนี้นะครับชาวเน็ตก็เลยสงสัยว่าเอ๊ะในเรื่องเพศหรือเปล่าที่เธอไม่กล้าที่จะไปเล่นนะครับให้กับแต่ละรายการก็เรียกง่ายๆว่าในส่วนของรายการที่ออกจากนอกประเทศนะครับไม่สามารถที่จะไปเล่นได้ด้วยปัจจัยเหตุหลายๆอย่างเนี่ยนะครับมันเกี่ยวกับเรื่องเพศหรือไม่แล้วก็มีการดราม่านะครับว่าตรวจเพศแล้วหรือยังอย่างไรนะครับโดยเรื่องนี้นะครับแอดมินก็พยายามหาข้อมูลแล้วนะครับและสำหรับบิ๊กเตียนเนี่ยแอดมินก็ยังไม่ได้ทราบข่าวเลยนะว่ามีการตรวจเพศแล้วหรือยังนะครับซึ่งถ้าเกิดว่า นะครับสำหรับทางด้านบิ๊กเตียนได้ตรวจเพศแล้วหรือมีอัปเดตข่าวสารเกี่ยวกับเรื่องนี้นะครับเดี๋ยวแอดมินจะรีบแจ้งข่าวให้ทราบหรือถ้าเกิดว่าแอดมินนะครับค้นหาไม่เจอแต่ว่ามีการตรวจแล้วเนี่ยต้องขออภัยด้วยนะเพราะว่าก็พยายามหาแล้วนะครับสำหรับข่าวสารแต่ว่าก็ยังดูเงียบอยู่นั่นเองนะครับสำหรับเหงียนทิบิ๊กเตียน